สิ่งที่เรา เอามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้งานได้ พิสูจน์แล้วว่าเกิดขึ้นจริง นะครับและเห็นได้ชัดว่ามีความผิดปกติเข้าเงื่อนไขของกฎหมายที่จะทำงานต่อได้ครับ
อาจารย์คะขอเรื่อง บอกว่ามีคนเกี่ยวข้องเยอะเนี่ยคือหมายถึงว่าหลักสิบคนขึ้นไหมคะ
คือคนเกี่ยวข้องเกินสิบอยู่แล้วครับแต่ว่าคือผมไม่ทราบไงครับเวลาถามเนี่ยหมายถึงเจาะจงเฉพาะคนไทยหรือนักการเมืองหรืออะไรต่างๆนะครับแต่แต่มีเยอะนะครับเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่จะต้อง ดำเนินการต่อไปครับ
ได้แบ่งกลุ่มแบ่ง list ไหมคะว่ากลุ่มการเมืองกี่คนกลุ่ม
คืออย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกครับเราไม่ได้เอาบุคคลเป็นตัวตั้งนะครับเพราะเป้าหมายเราคือเราอยากให้รัฐบาลไทยจัดการเรื่องนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นไปเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย ทำไปเลยครับเราไม่ได้บอกว่าอยากให้ไปถึงตรงนั้นหรือไม่อยากให้ไปถึงตรงนี้นะครับทำไปเลยตามเนื้อผ้าแต่เราเอาข้อเท็จจริงเอาหลักฐานที่เราตรวจสอบได้เนี่ยมาให้ทั้งหมดนะครับแล้วเราเชื่อว่าเพียงพอที่จะทำให้เดินหน้าได้ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือการประสานงานกับทางกลต.นะครับเพื่อให้สถาบันการเงิน เข้มงวดกวดขันไปสู่ประเด็นว่าการทำธุรกรรมทั้งหลายเหล่านี้ ถึงที่สุดแล้วเนี่ย คนได้ประโยชน์ตัวจริงเจ้าของเงินตัวจริงเนี่ยคือใคร นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหมดได้ก็ นี่แหละครับตั้งแต่เรื่องการเข้าซื้อกิจการการวางโครงสร้างบริษัทนะครับ วิธีการในการเพิ่มทุนอะไรต่างๆเหล่านี้นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าใครที่มีข้อมูลมีหลักฐาน ก็ให้มาให้กับหน่วยงานต่างๆหรือให้กับรัฐบาล เพื่อดำเนินการนะครับ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เราทำเนี่ย ต้องบอกว่ามีเหตุผลหลักที่ทำไมเราต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับหนึ่ง ขณะนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้อยู่ในขั้นตอนของการตรากฎหมาย ที่ มีการระบุถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอาชญากรรมนี้ และถ้าหากกฎหมายนี้ผ่าน ภายในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนเนี่ย สหรัฐอเมริกาก็จะสามารถเข้ามาดำเนินการอะไรได้หลายอย่าง ซึ่งถ้าพวกเราติดตามข่าวสาร โดยเฉพาะข่าวต่างประเทศจะพบว่า ขณะนี้หลายประเทศเนี่ยมีการดำเนินการในเรื่องนี้ไปแล้ว ในการยึดทรัพย์จากเครือข่ายต่างๆแต่ประเทศไทยเนี่ยซึ่งถูกจับตาอยู่ นะครับกลับยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรเลย พรรคก็มีความเป็นห่วงว่า ถ้าปล่อยเป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ย นอกจากมีคำถามในเรื่องของอธิปไตยคือเราเคยเห็นภาพแล้วนะครับที่ รัฐบาลจีนต้องส่ง รัฐมนตรีจีนเข้ามาแทบจะกำกับดูแลการปฏิบัติการ ที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่ อยู่บริเวณชายแดนของไทยนะครับถ้าเกิดอย่างนี้กับสหรัฐอเมริกาอีกเนี่ยภาพลักษณ์ของประเทศไทย จะเสียหายมาก กลายเป็นประเทศที่อำนวยความสะดวกหรือมีระบบการเงินต่างๆเนี่ยรองรับอาชญากรรมเหล่านี้ นะครับ ประการที่สอง ปัจจุบันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก ภายใต้คำรวมๆว่าทุนเทา ว่าคืบคลานเข้ามาซึ่งไม่เพียงแต่ เข้ามาทำลายเศรษฐกิจ แต่ ยังมาครอบงำการเมืองด้วย นะครับประชาธิปัตย์เรามองว่า เราต้องไม่ยอมให้ทุนเทาเนี่ยคืบคลานเข้ามา ครอบงำการเมือง นะครับหรือถ้ามีการครอบงำทางการเมืองอยู่เนี่ยต้องเร่งขจัดโดยเร็ว